สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งมาอัปเดตแปลงผักคะน้าที่ปลูกไว้เนาะจ้า อันนี้หลังจากที่ลงแปลงไปได้ประมาณ สิบสี่มื้อเนาะจ้า ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะ ก็สิมาอัปเดตว่า งามกว่าเก่าหลายส่ำใดเนาะจ้า เป็นผักปลอดสารเด้อจ้า เบิ่งจากใบได้เลยใบจะมีรอย แมลงมีรอยแมงแทะเนาะจ้า อันนี้ก็ได้สิบสี่มื้อแล้วจ้า หลังจากย้ายต้นกล้าเนาะ ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นผักกวางตุ้ง ส่วนฝั่งนี้เป็นคะน้าเนาะจ้า อันนี้เป็นเบี้ยคะน้าที่เราปล่อยไว้คาหนานเนาะจ้า บ่ได้ย้ายต้นกล้าออกไปเนาะ ก็คือเบี้ยน้อยมัน แล้วบัดนี้ก็ปล่อยให้มันใหญ่คาหนานเลยจ้า รดน้ำใส่ปุ๋ยคอก อ่า รดน้ำให้น้ำมันพอมันก็ เดี๋ยวต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นมา เก็บขายได้คือจั่งที่เราย้ายต้นกล้าเลยจ้า นี่จ้ะ มีอยู่สี่หนาน ก็งามคือกันจ้าอันนี้ นี่นะจ้ะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งใกล้ใกล้ โอ้ ลมก็แรงคักเนาะ นี่ จริงๆอันนี้ก็พอกินแล้วเด้อจ้า เก็บไปผัดก็ได้ ส่วนนี้เป็นแปลงที่เราย้ายต้นกล้าเนาะจ้า พันธุ์ที่เราปลูกเป็นพันธุ์คะน้าหวานเห็ดหอมเนาะจ้าพี่น้องสังเกตเทิงใบ มันสิมีคล้ายคล้ายเห็ดอยู่เทิงใบ ก็แปลกดีเนาะจ้า คล้ายคล้ายเห็ด อยู่เทิงใบทุกใบเลยจ้า พี่น้องก็ลองเอามาปลูกเบิ่งเนาะจ้า พันธุ์นี้ อ่า เขาว่ามันกรอบหวานเนาะจ้า ก็เลยลองมาปลูกเบิ่ง อืม ฝั่งนี้เป็นแปลงผักกวางตุ้งเนาะจ้า หรือว่าผักกระจ้อนดอกเหลืองเนาะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามันก็จะ อ่า แทงยอดยาวขึ้นมากว่านี้เนาะจ้า อันนี้เพิ่งเก็บไปมื้อเช้าเนาะ แปลงนี้ก็ ลงต้นกล้าได้ประมาณสามเกือบสี่อาทิตย์แล้วเนาะจ้า อายุเก็บเกี่ยวมันก็จะประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะจ้า ส่วนฝั่งพู้นเป็น ผักหอมเนาะจ้า ก็มีหลายพันธุ์ มีทั้งหอมดอก หอมเลย หอมแบ่งเนาะจ้า ย้อนกลับมาทางนี้เป็นผักกวางตุ้งรุ่นแรกเนาะจ้า อันนี้ก็ตัดขายไปหลายรอบแล้วเนาะจ้า บรรยากาศหน้าหนาวเด้อจ้านี่ ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน อากาศก็เริ่มเย็นแล้วจ้า พี่น้องก็สิได้ยินเสียงลมอยู่เนาะจ้า ลมแรงคักจ้า ก็ประมาณนี้เนาะจ้า บรรยากาศยามแลงอยู่สวนผักแปลงผักเราเนาะจ้า ฝั่งนี้ก็เป็นหนองน้ำ หนองเก็บน้ำเนาะจ้า เป็นสวนบักพร้าว แถวบักพร้าวที่ปลูกไว้อะจ้า ไกลไกลพู้นก็ เป็น ป่ากล้วยเนาะจ้า เพิ่งที่เพิ่งปลูกไว้ได้ประมาณเดือนกว่ากว่า อันนี้ก็เอาบรรยากาศรอบรอบมาฝากเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า